ท่านผู้มีเกียรติทุกท่านครับและก็ท่านผู้ที่รับรางวัล ผมรู้สึกยินดีอย่างยิ่งนะครับที่ปีนี้เป็น 50 ปีของสมาคมนักเขียนแห่งประเทศไทย Golden Jubilee และเราก็ได้มีโอกาสได้มอบรางวัลอันมีค่า ต่อความรู้สึกของพวกเรานะครับแต่ นักเขียนที่ทรงคุณค่าในวงวรรณกรรมไทย ผมคิดอยู่เสมอว่าวงวรรณกรรมไทย 50 ปีที่สมาคมนักเขียนก่อตั้งขึ้นมา มันจะต้องดำรงอยู่นะครับด้วยแสงสว่างและปัญญา ผมคิดอย่างนั้นเสมอ แสงสว่างและปัญญาเป็นถ้อยคำหนึ่งที่ผมยกมาไว้ในโล่เกียรติยศวันนี้ Lux est Veritas Lux หมายถึงแสงสว่างนะครับ Veritas หมายถึงปัญญา หมายถึงความรู้สึกที่งดงามที่สุด ผมถือว่าแนวคิดของท่านทั้งสี่ท่านที่ได้รับรางวัลวันนี้ เป็นแนวคิดที่มีพลังอย่างยิ่ง พี่สมอ แปลงงานที่มีคุณค่าที่ผมนำไปแสดงละคร แสดงว่างานพวกนั้นทั้งหมดเป็นงานของบุคคลที่ทรงพลัง มีนัยยะ สำนึกที่สำคัญ ผมอ่านมาคาริโอของพี่จากบีทเวลซึ่งเป็นนักเขียนที่มันซับซ้อนมากในวิถีชีวิตต่างๆแนวคิดการแปลโครงสร้างของการใช้ชีวิตของพี่สมอ เป็นตัวอย่างของนักเขียนที่รุ่งเรือง และก็มีความหมายต่อชีวิตมาก รุ่งเรืองหมายถึงว่าทำให้ชีวิตเรานั้น งอกงามขึ้นมาได้ หมายถึงตัวผมที่เติบโตขึ้นมาได้ คุณเรืองเดชไม่ต้องพูดถึงนะครับ เรารู้จักโลกหนังสือเรารู้จักอะไรต่างๆมากมาย ในกระบวนการสร้างหนังสือทั้งหมดที่ผ่านมา ในสังคม วรรณกรรมของไทย อันนี้เป็นนัยยะสำคัญมากๆเพราะนั้นการแปล ไม่ว่าจะในนามปากกาไหนก็ตาม มันเป็นหนังสือแปลมันเป็นวรรณกรรมที่แปลมาเพื่อชีวิตของพวกเราจริงๆนะครับไม่ว่าจะเป็นชยศรีกสารไม่ว่าจะเป็น นามปากกาไหนก็ตามแต่ของคุณเรืองเดช ทรงพลังเสมอในคุณค่าของ วรรณกรรมที่แปลออกมา มาถึง อาจารย์สุเมธนะครับอาจารย์สุเมธถึงทุกวันนี้ผมคิดว่า เมื่อไปงานหนังสือทุกครั้ง ผมเห็นอาจารย์สุเมธอยู่เบื้องหลัง อยู่หลัง ร้านขายหนังสือที่มีคุณค่ามาก ผมไม่รู้ว่าวันนี้คนส่วนใหญ่จะมองเห็นหนังสือที่อาจารย์สุเมธขายว่ามีคุณค่าขนาดไหน แต่เมื่อกี้เราสอบถามท่านแล้วว่าตั้งแต่บราเธอร์คารามาซอฟตั้งแต่พี่น้องคารามาซอฟจนมาถึงวอร์เดนวันนี้ ผมดีใจที่ซีรีส์เกาหลีนำวอร์เดน ไปเป็นหนังสืออ่านประกอบของพระเอกเขาในเรื่อง ในซีรีส์ของเกาหลี มันแสดงให้เห็นถึงพัฒนาการอะไรบางสิ่งบางอย่าง ในโลกของวรรณกรรมและการรับรู้ของสังคม ผมอยากให้สังคมไทยได้อ่านหนังสือที่ อาจารย์สุเมธขายมากๆเหมือนที่ได้อ่านหนังสือที่ อาจารย์เรืองเดชได้แนะนำได้แปลออกมาได้ทำหนังสือต่างๆออกมาเหมือนอย่างที่พี่ สมอ ได้ทำงานด้านนี้ มาถึงคุณตีนะครับคุณตี เคยเป็นบก.ของผมครั้งหนึ่ง แต่นั่นไม่ได้สำคัญครับ เรารู้จักดอกหญ้าในฐานะพลัง ทางปัญญาอย่างแท้จริงด้วยหนังสือที่คุณตีทำและบทบาทต่างๆที่คุณตีอยู่ในวงการวรรณกรรมนั้นยิ่งใหญ่ ช่วยเหลือเกื้อกูล วงการนักเขียนค่อนข้างมากแม้แต่สมาคมนักเขียนก็ได้รับการเกื้อกูลจากคุณตีด้วยความบริสุทธิ์ใจ ผมถือว่านี่คือความงดงามอย่างยิ่งที่พวกเรา ได้มอบให้แก่กัน เป็นแสงสว่าง และเป็นปัญญา เป็นยาที่คุณที่สร้างคุณค่าให้กับพวกเรา อย่างล้นเหลือจริงๆสมาคมนักเขียนไม่มีอะไรนะครับในปี นี้ซึ่งเป็น50 ปี ผมถือว่าการมอบรางวัลสิ่งต่างๆเหล่านี้ยังด้อยค่ามากมายนักจะเทียบกับคุณค่าที่ท่านทั้งหลาย มอบให้กับพวกเรานะครับมอบให้กับสมาคมนักเขียนมอบให้กับวงวรรณกรรมของไทย ผมหวังว่า รางวัลที่ได้มอบให้ในวันนี้ จะเป็นเกียรติคุณสำหรับ การสร้าง นัยยะทางปัญญาสำหรับนักเขียนในรุ่นต่อๆไปสำหรับผู้ที่สร้างคุณูปการให้กับวงการนักเขียนในโอกาสต่อๆไป ขอทุกท่านนะครับมีความสุขขอทุกท่านได้สร้างสรรค์งานเพื่อวงการนี้ ต่อๆไป และขอให้ทุกท่าน เต็มเปี่ยมไปด้วยพลังและปัญญา นับเนื่องจากนี้ และตลอดไปครับด้วยเกียรติคารวะครับ